สวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่มาจากไหนเนี่ย
มาจากหนองศรีค่ะ
น้องกรุงศรี
จ้า
กาฬสินธุ์
จ้า
มาทำอะไร
มาดูบ้านลุงพล
ดูแล้วได้อะไร
ไม่ได้ของดี
อะไรดี
เออในใจนี่แหละของดี
ไอ้ยี่ในใจเดี๋ยว
จ้า
เป็นแฟนคลับลุงพลไหมครับเนี่ย
จ้า
ชอบลุงพลตรงไหนอะ
ชอบลุงพลตอนลุงพลกับป้าแตนอยู่ด้วยกัน
ว้าย คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอา ไม่คิดอะไร
อ๋อตอนลุงพลกับป้าแตนอยู่ด้วยกันตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน
ตอนกลางวันค่ะ
อ๋อตอนกลางวัน
จ้า
แล้วตอนกลางคืนคิดไหม
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิด
จ้า
<laughs> แล้วชอบลุงพลกับป้าแตนตรงไหนอ่ะ
น่ารักดี
น่ารักดีเนาะ
จ้า
ฝากอะไรถึงแฟนคลับของลุงพลบ้างเขามีแฟนคลับเยอะแยะเลยฝากถึงคนที่ไม่ได้มาหน่อยเนาะ
ฝากที่บ่ได้มากับบ่ได้เห็นค่ะ
เอ้ยเห็นอะไร
เห็นลุงพลค่ะคนมันคนไม่ได้มาไม่เห็นลุงพล
อ๋อเห็นลุงพล ก็เขาอยากเห็นนะพูดแทนเขาหน่อยสิ
<laughs> พูดแทนเขาหน่อยสิ ป้าพูดว่าเก่งป้า
เออ ป้าพูดไม่เก่งแต่ป้าทำเก่งใช่ไหม
<laughs> ทำงานเก่งค่ะ
เออทำงานเก่งไงจ้ะ
อาจารย์ตัดอ้อยก็เก่ง
โอ้ยตัดอ้อยเก่ง
จ้า
ตำส้มตำเก่งไหม
เก่ง
เก่ง
อ่า
อะไรเก่งอีก
น้อง น้องสีอ้อยเยอะ
น้องสีอ้อยเยอะ
กรีดยางก็เก่ง
กรีดยางก็เก่ง
จ้า
แล้วมีสามียังครับ
มีแล้วค่ะ
อ๋อมีคุณลูกยัง
มีแล้วค่ะสองคนค่ะ
ลูกสองคนนะ
จ้า
แล้ววันนี้คุณสามีมาด้วยไหมครับ
ไม่มาค่ะ อยู่กับหลาน
อ๋อวันนี้โสดใช่ไหมฮะ
จ้า วันนี้สูตรสูตรหมดวันเลย ทั้งวันเลย
ขอบคุณครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ